สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องปัญญาประดิษฐ์ครับ เรามาตรวจสอบความรู้พื้นฐานก่อนเรียนเรื่องปัญญาประดิษฐ์กับชีวิตมนุษย์ครับ 1. คุณเข้าใจคำว่า ปัญญาประดิษฐ์ AI ว่าหมายถึงอะไร 2. ปัญญาประดิษฐ์มีบทบาทในธุรกิจ หรือการทำงานอย่างไรบ้าง 3. คุณคิดว่า AI มีผลต่อชีวิตประจำวันของเราหรือไม่อย่างไร 4. ปัญญาประดิษฐ์สามารถช่วยในด้านสุขภาพหรือการแพทย์ได้อย่างไรบ้าง 5. การใช้ AI มีความเสี่ยงหรือข้อเสียอย่างไรในมุมมองของคุณ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยครับ 1. ปัญญาประดิษฐ์กับการทำงานและธุรกิจ ในโลกของการทำงานยุคดิจิทัล ปัญญาประดิษฐ์หรือ Artificial Intelligence หรือ AI ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่เปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินธุรกิจอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่มนุษย์ต้องใช้เวลาและแรงงานจำนวนมากในการทำงานซ้ำๆ หรือการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อน ปัจจุบัน AI สามารถเข้ามาทำงานแทนในส่วนเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแต่ทำได้เร็วกว่า แต่ยังมีความแม่นยำสูงกว่า และไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลา ในภาคธุรกิจ การใช้ AI ถูกนำมาใช้ตั้งแต่การบริการลูกค้าไปจนถึงการบริหารองค์กร ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ ระบบแชทบอทที่ช่วยตอบคำถามลูกค้า และแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่ต้องใช้พนักงานจริง หรือระบบวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า หรือ Customer Analytics ที่สามารถเรียนรู้จากพฤติกรรมการซื้อของลูกค้า เพื่อแนะนำสินค้าที่เหมาะสม หรือคาดการณ์แนวโน้มตลาดในอนาคต AI ยังเข้ามามีบทบาทในงานด้านทรัพยากรบุคคล เช่น การคัดเลือกผู้สมัครงานจากเรซูเม่ การวิเคราะห์ความเหมาะสมของผู้สมัคร และการประเมินประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานอย่างอัตโนมัติ ในด้านการผลิต AI ถูกนำไปใช้ในโรงงานอัจฉริยะหรือ Smart Factory ซึ่งหุ่นยนต์สามารถทำงานได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย ลดความผิดพลาดของมนุษย์ และลดต้นทุนระยะยาวขององค์กร ในภาคการเงิน AI ถูกใช้ในการวิเคราะห์แนวโน้มการลงทุน ควบคุมความเสี่ยง ตรวจจับการฉ้อโกง รวมถึงใช้ในระบบธนาคารอัจฉริยะ ที่ช่วยให้ลูกค้าทำธุรกรรมได้รวดเร็วขึ้น อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงนี้ก็มาพร้อมความท้าทายที่สำคัญเช่น การที่ AI อาจแทนที่แรงงานมนุษย์ในบางอาชีพ เช่น พนักงานคอลเซ็นเตอร์ พนักงานบัญชี หรืองานเอกสารทั่วไป ซึ่งทำให้หลายคนต้องปรับตัว และเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อทำงานร่วมกับเทคโนโลยีได้ นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูล ที่ธุรกิจต้องบริหารจัดการอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดการละเมิดข้อมูลของลูกค้า ดังนั้น การใช้ AI ในธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ควรมาพร้อมกับการปรับตัวของคน องค์กรควรเน้นการพัฒนา soft skills ของพนักงาน เช่น การคิดเชิงกลยุทธ์ ความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ซึ่งยังเป็นสิ่งที่ AI ไม่สามารถแทนที่ได้ 2. ปัญญาประดิษฐ์กับสุขภาพและการแพทย์ วงการแพทย์เป็นอีกหนึ่งสาขาที่ได้รับผลกระทบเชิงบวกจากปัญญาประดิษฐ์อย่างมาก เพราะ AI ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการวินิจฉัยโรค ลดความผิดพลาด และช่วยให้แพทย์สามารถตัดสินใจรักษาผู้ป่วยได้ดีขึ้น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ การใช้ AI วิเคราะห์ภาพถ่ายทางการแพทย์ เช่น ภาพเอ็กซเรย์ ภาพ MRI หรือภาพถ่ายจอประสาทตา เพื่อช่วยตรวจจับความผิดปกติในร่างกาย เช่น เนื้องอกหรือเซลล์มะเร็งในระยะเริ่มต้น ซึ่งบางครั้งมนุษย์อาจมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นอกจากนี้ AI ยังช่วยในการพัฒนาการแพทย์เฉพาะบุคคล โดยการวิเคราะห์ข้อมูลพันธุกรรม พฤติกรรมการใช้ชีวิต และประวัติสุขภาพของผู้ป่วย เพื่อกำหนดแนวทางการรักษาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแต่ละบุคคล เช่น การกำหนดปริมาณยาที่เหมาะสม หรือการเลือกแนวทางการรักษาที่ลดผลข้างเคียงให้น้อยที่สุด AI ยังช่วยลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์ในงานเอกสาร เช่น การจัดการข้อมูลคนไข้ การบันทึกเวชระเบียนอัตโนมัติ และการนัดหมายคนไข้ ระบบ AI บางแบบยังสามารถช่วยตอบคำถามพื้นฐานให้กับผู้ป่วยผ่านระบบออนไลน์ ก่อนเข้าพบแพทย์ ซึ่งช่วยประหยัดเวลาและลดความแออัดในโรงพยาบาล ในด้านการวิจัยยา AI ก็มีบทบาทสำคัญเช่นกัน โดยช่วยจำลองและทำนายปฏิกิริยาของโมเลกุลทางเคมีกับเซลล์ร่างกาย เพื่อคัดกรองสารที่มีศักยภาพเป็นยารักษาโรคใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งช่วยลดเวลาในการวิจัยจากหลายปี เหลือเพียงไม่กี่เดือน อย่างไรก็ตาม การใช้ AI ในวงการแพทย์ยังต้องเผชิญกับปัญหาความน่าเชื่อถือของข้อมูล และจริยธรรมในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วย รวมถึงความเสี่ยงที่ระบบอัตโนมัติอาจทำงานผิดพลาดได้ ดังนั้นแม้ AI จะช่วยได้มาก แต่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายยังคงต้องอาศัยความรู้ ความเข้าใจและประสบการณ์ของแพทย์มนุษย์เสมอ 3. ปัญญาประดิษฐ์กับการเดินทางและความปลอดภัย ในยุคปัจจุบัน AI มีบทบาทอย่างมากในระบบคมนาคมและการขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไร้คนขับ ระบบควบคุมการจราจรอัจฉริยะ หรือระบบตรวจสอบความปลอดภัย AI ช่วยให้การเดินทางสะดวกปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับ หรือ Self-Driving Cars ใช้ AI ในการรวบรวมข้อมูลจากกล้อง เซ็นเซอร์ และเรดาร์รอบตัวรถ จากนั้นนำมาวิเคราะห์แบบเรียลไทม์เพื่อให้รถสามารถตัดสินใจได้เองว่าจะเบรก เลี้ยว หรือเปลี่ยนเลนอย่างไร โดยไม่ชนสิ่งกีดขวาง นอกจากนี้ AI ยังช่วยประเมินพฤติกรรมของผู้ใช้ทางเช่น คนเดินเท้า รถจักรยาน หรือสภาพอากาศ เพื่อให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น ในเมืองใหญ่ ระบบ AI ยังถูกนำมาใช้ในการบริหารจัดการจราจร เช่น การปรับไฟจราจรอัตโนมัติ ตามปริมาณรถในแต่ละพื้นที่ การวิเคราะห์เส้นทางที่มีการจราจรติดขัด เพื่อแนะนำเส้นทางที่เร็วที่สุดให้กับผู้ขับขี่ผ่านแอปพลิเคชัน อย่าง Google Maps หรือ Waze AI ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการบิน การเดินเรือ และระบบขนส่งสาธารณะ เช่น การตรวจจับสิ่งผิดปกติในเครื่องยนต์ การเฝ้าระวังอุบัติเหตุ และการคาดการณ์การซ่อมบำรุงล่วงหน้า ในด้านความมั่นคงและการป้องกันภัย AI ถูกใช้ในระบบเฝ้าระวังด้วยกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ ที่สามารถตรวจจับใบหน้า วิเคราะห์พฤติกรรม และแจ้งเตือนเมื่อพบสิ่งผิดปกติ ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเมืองใหญ่และสนามบิน แต่ก็มีข้อกังวลด้านกฎหมาย และจริยธรรม เช่น หากรถยนต์ไร้คนขับเกิดอุบัติเหตุขึ้น ใครควรเป็นผู้รับผิดชอบ ผู้ผลิต หรือผู้โดยสาร รวมถึงประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัวของภาพและข้อมูลที่ระบบกล้องเก็บไว้ ซึ่งยังเป็นประเด็นที่ต้องหาข้อตกลงร่วมกันในระดับสากล
4. ปัญญาประดิษฐ์กับชีวิตประจำวัน ปัญญาประดิษฐ์หรือ Artificial Intelligence หรือ AI ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราทุกคนอย่างแนบเนียน แม้บางครั้งเราจะไม่รู้ตัวก็ตาม ตั้งแต่การใช้สมาร์ทโฟน แอปพลิเคชันต่างๆ ไปจนถึงอุปกรณ์ในบ้าน ล้วนมีเทคโนโลยี AI ฝังอยู่เพื่อช่วยให้ชีวิตสะดวกสบาย และชาญฉลาดยิ่งขึ้น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ ผู้ช่วยอัจฉริยะอย่าง Siri Google Assistant และ Alexa ที่สามารถตอบคำถาม สั่งเปิดเพลง ตั้งนาฬิกา หรือควบคุมอุปกรณ์ในบ้านได้เพียงใช้เสียงพูด AI ยังช่วยแปลภาษาแบบเรียลไทม์ทำให้คนจากต่างชาติสามารถสื่อสารกันได้อย่างไม่มีอุปสรรค AI ยังเข้ามามีบทบาทอย่างมากในโลกออนไลน์ เช่น ระบบแนะนำคอนเทนต์ หรือ Recommendation System ของ YouTube TikTok Netflix หรือ Spotify ที่จะวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้งานของเรา แล้วเสนอวิดีโอ เพลง หรือเนื้อหาที่ตรงกับความสนใจมากที่สุด ส่งผลให้ประสบการณ์การใช้งานของผู้ใช้ดีขึ้น และตรงใจยิ่งกว่าเดิม อีกทั้งยังช่วยให้ผู้ประกอบการ สามารถนำเสนอสินค้าได้อย่างตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น ผ่านระบบโฆษณาแบบ AI ในด้านการช้อปปิ้งออนไลน์ AI ก็มีบทบาทสำคัญ เช่นการใช้แชทบอทให้คำแนะนำสินค้า การคำนวณส่วนลด การติดตามพัสดุ และการคาดการณ์สิ่งที่ลูกค้าต้องการซื้อในอนาคต นอกจากนี้เทคโนโลยีสมาร์ทโฮมหรือบ้านอัจฉริยะ ยังเป็นตัวอย่างที่ดีของการนำ AI มาช่วยบริหารจัดการชีวิตประจำวัน เช่นการเปิดปิดไฟอัตโนมัติตามเวลา การปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ หรือระบบกล้องวงจรปิดที่ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้เอง อย่างไรก็ตาม การที่ AI เข้ามามีบทบาทมากในชีวิตประจำวัน ก็มีข้อควรระวัง เช่น การเก็บข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ ที่อาจถูกนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ โดยไม่ได้รับอนุญาต และปัญหาการพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไป จนลดทักษะการคิด และการตัดสินใจของมนุษย์ นอกจากนี้การใช้ AI เพื่อสร้างเนื้อหาปลอม หรือ Deepfake หรือข่าวเท็จ ก็เป็นประเด็นทางจริยธรรมที่ต้องให้ความสำคัญเช่นกัน ดังนั้น การใช้ AI ในชีวิตประจำวันอย่างชาญฉลาด ควรอยู่บนพื้นฐานของความรู้เท่าทันเทคโนโลยี มนุษย์ควรเรียนรู้วิธีใช้ประโยชน์จาก AI อย่างสมดุล โดยให้ AI เป็นผู้ช่วย ไม่ใช่ผู้ควบคุมชีวิต เพื่อให้เทคโนโลยีนี้ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเราอย่างแท้จริง 5. ปัญญาประดิษฐ์กับการศึกษา AI ได้เปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาในศตวรรษที่ 21 อย่างมีนัยสำคัญ จากการเรียนการสอนแบบดั้งเดิม ที่ผู้สอนเป็นศูนย์กลาง สู่การเรียนรู้ที่ผู้เรียนสามารถกำหนดเส้นทางของตนเองได้ โดยมี AI เป็นผู้ช่วยในการออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ที่เหมาะสมกับแต่ละคน หนึ่งในแนวคิดที่เกิดขึ้นจากการนำ AI เข้ามาใช้ในวงการศึกษา คือ การเรียนรู้เฉพาะบุคคล หรือ Personalized Learning ซึ่งระบบ AI จะวิเคราะห์ข้อมูลของผู้เรียน เช่น ระดับความเข้าใจ ความเร็วในการเรียน จุดแข็ง และจุดอ่อน เพื่อปรับเนื้อหาและแบบฝึกหัดให้เหมาะกับผู้เรียนแต่ละคน อย่างเฉพาะเจาะจง ทำให้ผู้เรียนไม่รู้สึกว่าถูกเร่ง หรือช้าเกินไป AI ยังช่วยครูและอาจารย์ในการบริหารจัดการงานต่างๆ เช่น การตรวจข้อสอบอัตโนมัติ การให้คะแนนแบบเรียลไทม์ การวิเคราะห์ผลการเรียนรู้ของนักเรียนแต่ละคน เพื่อให้ครูสามารถปรับแผนการสอนในตรงจุดมากขึ้น นอกจากนี้ ระบบแปลภาษาและสื่อการสอนแบบโต้ตอบ หรือ Interactive Learning ที่ขับเคลื่อนด้วย AI ยังช่วยให้ผู้เรียนจากทั่วโลก สามารถเข้าถึงเนื้อหาคุณภาพได้ โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องภาษาและสถานที่ แพลตฟอร์มการเรียนรู้ยอดนิยมอย่าง Duolingo หรือ Coursera ก็ใช้ AI ในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้เรียน เพื่อปรับเนื้อหาให้เหมาะสม และจูงใจให้ผู้เรียนมีความต่อเนื่องในการศึกษา รวมถึงการใช้ Chat GPT หรือ AI ระบบอื่นในการอธิบายบทเรียน หรือช่วยตอบคำถามเชิงลึกในวิชาต่างๆ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ได้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม ปัญหาที่ตามมาคือ นักเรียนอาจพึ่งพา AI มากเกินไป จนขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ด้วยตนเอง เช่น การให้ AI เขียนรายงาน หรือทำการบ้านแทน ซึ่งอาจส่งผลให้คุณภาพการเรียนรู้ลดลง นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องความถูกต้องของข้อมูลที่ AI ให้มา ซึ่งจำเป็นต้องมีการตรวจสอบอย่างรอบคอบ ดังนั้น การนำ AI มาใช้ในภาคการศึกษา ควรอยู่ภายใต้แนวทางที่เน้นใช้เป็นเครื่องมือช่วยคิด มากกว่าการคิดแทนมนุษย์ และควรปลูกฝังให้นักเรียนรู้เท่าทันเทคโนโลยี เพื่อให้ AI เป็นพลังสนับสนุนการเรียนรู้ ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้มนุษย์หยุดพัฒนา 6. ปัญญาประดิษฐ์กับสิ่งแวดล้อมและเกษตรกรรม AI ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงโลกของธุรกิจและอุตสาหกรรมเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และพัฒนาเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน ในยุคที่โลกเผชิญกับภาวะโลกร้อน การขาดแคลนน้ำ และทรัพยากรที่ลดลง AI ได้กลายมาเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการช่วยวิเคราะห์ และคาดการณ์เพื่อจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านสิ่งแวดล้อม AI ถูกใช้เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลจากดาวเทียม และเซ็นเซอร์จำนวนมหาศาล เพื่อคาดการณ์ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่นน้ำท่วม ไฟป่า หรือภัยแล้ง ระบบ AI สามารถตรวจจับสัญญาณเตือนล่วงหน้าได้เร็วกว่ามนุษย์มาก ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถเตรียมรับมือและลดผลกระทบต่อชีวิตผู้คนได้ นอกจากนี้ AI ยังช่วยติดตามคุณภาพอากาศ การเปลี่ยนแปลงของป่าไม้ และระดับมลพิษในแม่น้ำได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับการกำหนดนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม ในภาคการเกษตร AI มีบทบาทในการเกษตรอัจฉริยะ เช่นการวิเคราะห์สภาพดินและอากาศ การตรวจจับโรคพืชด้วยภาพถ่ายจากโดรน หรือการใช้ระบบให้น้ำอัตโนมัติที่ควบคุมโดย AI เพื่อให้พืชได้รับน้ำในปริมาณที่เหมาะสมที่สุด การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม AI ยังสามารถช่วยคาดการณ์ราคาพืชผลในอนาคตได้ วิเคราะห์แนวโน้มตลาด และแนะนำชนิดของพืชที่เหมาะสมกับภูมิอากาศแต่ละพื้นที่ ทำให้เกษตรกรสามารถวางแผนการเพาะปลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การใช้ AI ในภาคการเกษตรและสิ่งแวดล้อมยังมีข้อจำกัด เช่น ต้นทุนเทคโนโลยีที่สูง ความยากในการเข้าถึงข้อมูล และการขาดความรู้ด้านเทคโนโลยีของเกษตรกรรายย่อย ดังนั้น รัฐบาลและภาคเอกชน ควรร่วมมือกันในการส่งเสริมให้เกษตรกร เข้าถึงเครื่องมือเหล่านี้ได้มากขึ้น เพื่อให้ AI กลายเป็นพลังแห่งการพัฒนาอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงเทคโนโลยีของคนกลุ่มหนึ่ง AI จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการพัฒนาเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาโลกใบนี้ เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของมนุษยชาติ
เรามาวัดความเข้าใจหลังจากอ่านหรือเรียนครบทุกหัวข้อแล้ว 1. จงอธิบายว่าปัญญาประดิษฐ์มีบทบาทสำคัญต่อการทำงานและธุรกิจอย่างไรบ้าง พร้อมยกตัวอย่างจริง 2. AI มีส่วนช่วยในการวินิจฉัยและรักษาโรคในวงการแพทย์อย่างไร 3. เทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับ และระบบจราจรอัจฉริยะใช้ AI ทำงานในขั้นตอนใดบ้าง 4. ปัญญาประดิษฐ์ช่วยให้ชีวิตประจำวันของคนยุคปัจจุบันสะดวกขึ้นในด้านใดบ้าง และมีข้อควรระวังอะไร 5. การใช้ AI เพื่อสิ่งแวดล้อมและเกษตรกรรม มีประโยชน์ต่อความยั่งยืนของโลกอย่างไร จัดทำโดย นายมูฮัมหมัดฮัสวันวาโด รหัส 6605110024 สาขา เทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อาจารย์ที่ปรึกษา สันทัด พรหมแท่น ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ